สวัสดีครับ Guten Morgen. Guten Morgen. สวัสดีครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 Good morning
สวัสดีครับ Good morning. Guten Morgen. Er hat sich mal wieder die Haare gewaschen.
<laughs>
Now looks uh,
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องคะมื้อนี้อากาศ ถึงฝนจะตกแต่ว่าพอพอจะฝนหยุดฝนเศร้าตกกะพากันออกไปข้างนอกเล่นน้ำหาดแน่ค่ะ พอฝนปล่อยๆค่ะ จับเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องค่ะถึงว่าที่ภาคใต้บรรยากาศช่วงนี้มันจะเป็นหน้าฝนค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าจะภาคใต้เฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะทางภาคอีสานทางกรุงเทพทางอ่าเหนือทางอ่าเมืองไทยเราตอนนี้เนาะค่ะประเทศไทยเฮาหรือว่าบ้านเฮาตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องค่ะอ่ากันยาตุลานี่เป็นอ่าเป็นหน้าฝนที่ชุก เนาะถ้าตกดีก็ดีไปเขากำลังอ่าเขาเอิ้นหยังเขากำลังม่านที่พี่น้องเขาเอิ้นเขากำลังม่านเขากำลังแท่งยอดดอกกำลังแท่งกำลังม่านถ้าเป็นทางบ้านเฮาเนาะทางบ้านเฮาเฮ็ดหน้าหน้าปีเนาะเขามันกับเขามันม่านม่านก็มันก็แท่งออกเนาะค่ะเนาะกำลังอ่าแท่งเล็กขีบออกแม่อันเอิ้นว่าเป็น <laughs> อันแนวบ่กระเดดหน้าพี่น้องคะ อันพ่อใหญ่ก็มีค่ะ กาแฟเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่กินกาแฟ
Kaffee.
ข่อยกินบ่เป็นดอกพี่น้องค่ะข่อยกินบ่เป็นแล้วก็
Kaffee.
นี่อ่ะคุกกี้นะคะ ขนม
Cookies.
ขนมซื้อมาจากเซเว่นนะคะ แล้วก็
Oder?
อ่าเพิ่นสิกินจังซี่ค่ะเพิ่นนี่บ่กินข้าวก็มีอ่าแก้วมังกรกับบักม่วงนะคะเพิ่นก็ กินของเพิ่นจังซี่ล่ะสำหรับวิไลแล้วไปแล้วเพราะว่า อ่าวิไลกินขนมเส้นค่ะวิไลกินขนมจีน ขนมจีนน้ำยาใต้เนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าน้องอ่าเจ้าของรีสอร์ทเพิ่นซื้อมา เพิ่นก็ซื้อมาให้วิไลชุดหนึงวิไลก็กินไปแล้วแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ นี่ก็ wie viel Uhr jetzt
Halb zwölf,
มา
oder?
สิบเอ็ดโมงยี่สิบพี่น้องคะเพราะว่าวันนี้ดูอ่าสภาพอากาศแล้วฝนตกทั้งวันค่ะ พี่น้องคะฝนตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุด
Dong, dong, tok, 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 tok,
<laughs> พ่อ ใหญ่สอนความ <laughs> ตกตก
tok, tok,
ฝนตกฝนตก
von tok.
<laughs> ฝน ตก
Das heißt Regen,
ตกตกหยุดหยุดฝน
Regen,
ฝนอย่าฝน
von, von,
ฝน ฝนตก
von, von. Was ist tok?
ฝนตกเอ่อ Regen
Regen,
regnet
Regen,
อือฮึ
von tok.
ไอบีเสียเนี่ย อากาศร้อน
Kein Problem.
<laughs> อัน ตอนเช้าวิไลก็สิตื่นแต่เช้าล่ะค่ะ แล้วก็เบิ่งข่าวเนาะเบิ่งข่าวตอนเช้าแล้วบัดนี้ก็เห็นข่าวตอนเช้าเขาอ่า เขาเว้าแล้วก็ เห็นในอ่าโลกโซเชียลแน่เนาะบางข่าวในในนั้นเขาก็เว้าเรื่องการอ่า อันนี้บ่ได้ตามกระแสนะคะบ่ได้ตามกระแสแต่ขอมายกเป็นประเด็นคุยจักหน่อยว่า อันนั้นคนที่เขาเจ้าไปเสียเงินแหมค่ะเสียเงินหาอันผัวฝรั่งแหมค่ะเสียเงินหาผัวฝรั่งไปเสียเงิน สองแสน สามแสน ไปเสียรายหัว สองหมื่น สามหมื่น อีกอย่างหนึ่งก็ ก็บ่ได้โทษเพิ่นดอกเนาะเพิ่นอาจสิแบบว่าหนึ่งภาษาเพิ่นบ่ให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะภาษาเพิ่นบ่ให้แล้วเพิ่นก็บ่บ่บ่อยากเล่นอาศัยที่ว่าให้เขาหามาให้แล้วก็เจ้าของมาเอาเลยจังซี่เนาะว่าการหาคู่ฝรั่งนี่ฝรั่งมันบ่คือคนไทยเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะฝรั่งจังซี่ฝรั่งจังซี่
ฝรั่ง
<laughs> ฝรั่งบ่คือคนไทยเด้อค่ะฝรั่งบ่แม่นว่าโอ้ยข่อยแนะนำให้เจ้าแล้ว ข่อยแนะนำให้เจ้าแล้วเจ้าไปคุยกันจังซั่นจังซี่มันบ่แม่นคือคนไทยเด้คนไทยเฮาอันเฮาไปเป็นหมู่เป็นพวกกันเห็นหมู่เห็นพวกมันกันแนะนำให้กันมันแนะนำกันได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าฝรั่งมันแนะนำให้กันบ่ได้นะคะ อ่าวิไลก็เคยเว้าเคยคุยไปแล้วว่าหนึ่งถ้าไม่ไปดงฝรั่งเราก็ไม่ได้ฝรั่งและอีกอย่างหนึ่งการอันมีแฟนฝรั่งหาคู่ฝรั่งนี่เราต้องสัมผัสด้วยตัวเราเองเราต้องคลุกคลีกับเขาด้วยตัวเราเองเนาะค่ะแบบว่าอยากได้ผัวฝรั่งก็ต้องไปหาดงฝรั่งอยากได้ฝรั่งก็ต้องคุยฝรั่งเอาเองพี่น้องคะเข้าไปเถอะค่ะเข้าไปโหลดเข้าไปในเว็บไซต์ที่เขาหาคู่เข้าไปในเว็บที่อ่าเขามาหาคู่มีทุกวกทุกเว็บละค่ะโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเนาะค่ะแล้วฝรั่งที่เขาเข้ามาในเว็บนั่นน่ะเขาก็ต้องเขาอยากคุยกับเฮาเขาอยากอ่าเว้ากับเฮาบางบางเว็บมันสิมีแบบทั้งอ่าแพลตินัมทั้งโกทั้งอ่าธรรมดาล่ะค่ะแต่ว่าการที่จะคุยกันฝรั่งเขาก็ต้องเปิดนะคะพี่น้องคะเขาก็ต้องเปิดเขาก็ต้องเสียเงินให้ในเว็บไซต์นั่นแค่บ่กี่บาทของเขานั่นแหละแต่ว่าเราเป็นฝ่ายหญิงเราไม่ต้องเสียเขาเปิดเพื่อให้ที่เขาจะเข้ามาพูดมาคุยกับเราเองเนาะค่ะอย่า การไปเสียเงิน สองสามแสนเฮาก็บ่ว่าเพิ่นดอกเนาะเพิ่นอาจสิแบบว่าเพื่อหวังให้คนที่หาให้พูดคุยให้แต่ว่าสำหรับคนที่อ่า อันหาเนาะค่ะเนาะจังวิไลนี่ก็วิไลสิได้มาวิไลก็นั่งคุยอยู่มื้อนึง <laughs> วิไลนั่งคุยอยู่มื้อนึงในเว็บบาดูพี่น้องค่ะวิไลเคยเว้าให้ฟังแล้ววิไลพ้อพ่อใหญ่ในเว็บบาดู <coughs> นางนางคุยนางเว้าอยู่กันแค่มื้อเดียวก็ฮู้จักกันก็มากเจอพ้อกันเลยเพราะว่าพอดีกับเรามาเมืองไทยพอดีแล้วก็วิไลช่วงนั้นก็พอดีกันเลยกับแฟนเก่าก็เขาไปคุยเขาไปเว้านำเล่าแล้วแต่แต่การที่เจอกันครั้งแรกพี่น้องคะการที่เจอกันครั้งแรกฝรั่งเขามาหาเฮาเขาเขาเขาอยากเจอเฮา เขาก็ต้องคิดล่ะจังใดกูต้องได้ฟันอีนี่แท้ๆพี่น้องคะบ่ต้องไปย่านในเมื่อชีวิตคุณถึงอายุจนจะหาผัวฝรั่งแล้วคุณอย่าไปกลัวเนาะค่ะอย่าไปย่านนอนน้ำมันอย่าไปย่านมันเอาเอามันโลดถ้ามันบ่เอาเอามันโลดจังอันนี้ <laughs> วิไลบอกว่าถ้าเจ้าเอาคอยคอยคิดเด้อว่าซั่นว่าอย่าอย่าอย่าไปแบบว่าอ่านั่นคือในในในเมื่อเฮาอยากอยากจะได้เฮาก็ต้อง อ่าบ่กลัวที่จะอ่าสัมผัสกับเขาเนาะค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะวิไลก็แค่ แค่เว้าแค่เตือนนะคะเนาะแต่แค่เอามาเว้ามาคุยกันจักหน่อยขึ้นได้ว่าเอ่อจังใดล่ะหนึ่ง คนเพิ่นไปเสียเงิน สองแสน สามแสน พี่น้องคะเสียเงิน สองแสน สามแสน ยังไม่ได้แต่งเลยนะคะ อันนั้นฟังอันพ่อใหญ่กันใช่เราเว้าก็ได้ยินแต่ว่าอัน ไอ้หยังเกาะที่เพิ่นมาอันออกแล้วเพิ่นมาเว้ากันมาคุยกันเพิ่นก็ว่าอัน ตอนนี้ก็ดูใจกันกำลังดูใจกันอยู่ว่าซั่นว่าคุยกันใน WhatsApp เนี่ยคุยกันในนั้นนี่การดูใจการเบิ่งนะมันมันก็บ่แม่นมันก็บ่แท้แน่นอนเด้อพี่น้องคะหนึ่งตัวเราเองเท่านั้นที่จะอ่าสามารถคุย สามารถสื่อสารหรือว่าสามารถพูดจากับเขาได้ และการที่ถึงว่าเขาจะมาหาเราการที่อยู่ด้วยกันไม่การอยู่ด้วยกันเก้าวันสิบวัน มันก็ต้องรู้แล้วว่าจะไปกันได้หรือไปกันไม่ได้เนาะพี่น้องค่ะเฮาเบิ่งเขาเฮาก็ฮู้แล้วว่าไปกันได้หรือไปกันบ่ได้หนึ่งเขาโอเคบ่ทุกอย่างกับเขาโอเคกับเฮาบ่เขากับเบิ่งเฮาคือกันบ่แม่นแต่เฮาเบิ่งแต่เขาพี่น้องค่ะค่ะตัวคอยอ่า ถ้าบ่สัมผัสเองก็สิบ่ก็สิบ่ฮู้ถึงเขามาหาให้อยู่กันไปแต่งกันไปบัดนี้เขาอ่าเป็นไปทั่วผู้ใดสิมาซอยได้ตัวคุณเท่านั้นที่จะรู้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาเว้าไหล <laughs> เดี๋ยวมาม่าข่อยสิอืดข่อยต้มมาม่าไว้พี่น้องค่ะ <laughs> ข่อยต้มมาม่าไว้ข่อยก็สิมานั่งกินกับพ่อใหญ่แต่ว่าอ่ากินขนมจีนเนี่ยกินไปแล้ว กินขนมจีนกินไปแล้ว แต่ว่านี่มันก็เที่ยงแล้วเนาะกินขนมจีนกินแต่มื้อเช้านะคะพี่น้องค่ะนี่ก็สิเที่ยงแล้วบ้านเฮากินข้าวสามเวลาเนาะ <laughs> กินเวลาเดียวมันบ่อิ่มเวลาก็ต้มมาม่ากินเพิ่มเพิ่มแล้วว่าเดี๋ยวนี้สิเอามาม่าออกมากินกับพ่อใหญ่แต่ว่าพ่อใหญ่มื้อนึงเราสิกินข้าวเที่ยเดียวค่ะตอนเช้าเราสิบ่กินข้าวบ่ว่าอยู่ไทยหรือบ่ว่าอยู่เยอรมันตอนเช้าเพิ่นสิกินของเพิ่นจังซี่ล่ะแล้วยามมื้อแลงเพิ่นจึงกินเที่ยเดียวหนักเที่ยเดียวค่ะพี่น้องค่ะ อ่าตั้งแต่มานี่เนาะปกติสิพากันสั่งอาหารหรือว่าสั่งข้าวนี่ของเพิ่นสิจานนึงสมมุติว่าสั่งอาหารอย่างนึงก็อย่างนึงแล้วก็ข้าวเนาะของวิไลก็อย่างนึงแล้วก็กินอย่างนึงบัดนี้บ่สิบ่หลายช่วง สองสาม มื้อมานี่พ่อใหญ่นะเห็นอันนี้ก็อยากกินเห็นอันนั้นก็อยากกินเห็นอันนี้ก็อยากลองเห็นอันนั้นก็อยากซิมเนาะค่ะเนาะสั่งเที่ยสองอย่างสามอย่างก็ส่ำนั่นล่ะค่ะสองอย่างสามอย่างบ่ได้มากมายหลายแล้วก็ อ่า กินถ้ามากินหมดบ่เราก็กินหมดของเราแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าฝรั่งเขาเจ้าไปว่าสั่งมาให้กินให้หมดถ้าไม่อิ่มค่อยสั่งใหม่ก็เป็นจังซั่นเนาะมันเพราะว่าคือนิสัยฝรั่งเขาเจ้าเป็นจังซั่นเอาอย่าเว้าหลายใหญ่หางมาม่าข่อยสิ <laughs> มาม่าข่อยสิอืดพี่น้องค่ะฝนก็ตกจังซี่ล่ะคือสิบ่ได้ออกไปไสดอกมื้อนี้ก็สิได้นั่งจ้องตาหวานกันจังซี่ล่ะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็อยู่ที่นี่เหมือนเดิมค่ะ มวนเถาวัลย์ป่าใบเขียวคนรถเลี้ยวพันเกี่ยวคบไม้ใหญ่ ฝูงมัชวายแหวกน้ำใส <laughs> เอาละค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>
สำหรับการที่การหาคู่สำหรับการที่ไปดิ้นรนขวนขวายในการหาคู่แบบว่าในเว็บไซต์ แต่ว่าถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์ หรือว่าถ้าเราทำของเราเอง เราสื่อสารของเราเอง เราพูดเราคุยของเราเอง เราก็จะไม่โดนหลอกเนาะค่ะ ถ้าเราไปให้เขาไปทำให้หรือว่าหยิบยื่นเงินให้เขาทำให้หรือว่าไปจ้างเขาทำให้ เขาทำให้เราจริง แต่ว่าเขาจะการันตีให้เราได้อย่างไรเขาบ่ไปหาเอง ถ้าเขาบ่ไปสัมผัสเอง หรือว่าถ้าเขาบ่เขาไปคุยเอง หรือว่า เข้าไปในตัวของเราเองพึ่งตัวเราเองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันก็ได้เองอดทนเอานิดเราเอาเวลาว่างที่เรามีเล่นเข้าไปเถอะค่ะที่ไปพึ่งพาจมูกคนอื่นหายใจเนาะพี่น้องเนาะความหมายของวิไลก็คือว่าการที่ไปเพิงจมูกเขาหายใจก็คือว่าไปให้เขาหาให้ไปให้เขาเว้าให้แต่เมื่อย่ามฝรั่งมาเราคุยกันบ่เข้าใจสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเว้ากันบ่เข้าใจกันไปกินไปหยังไปใส่น้ำกันสื่อภาษากันบ่ฮู้เรื่องพอไส้กับบ่มีความประทับใจเด้เนาะพี่น้องค่ะพอ ไส้กับบ่มีความประทับใจในการเจอพอไส้กับบ่มีความประทับใจความประทับใจในแรกเจอแล้วมันสิกลายเป็นการแต่งได้จังใดอย่างน้อยภาษาเราต้องเป็นช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนเนาะค่ะพี่น้องคะช่วงหน้าฝนทะเลก็จะเป็นสีอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าถ้าเสียหายน้ำทะเลมันสีครามสีสดใสอาจจะเป็นช่วงเดือนอ่าพฤศจิกาธันวามกรากุมภาช่วงนั้นเนาะค่ะเป็นที่ว่าช่วงที่บ่มีฝนเนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้น้ำทะเลมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าหน้าฝนเนาะค่ะวิไลกับพ่อใหญ่กับมานั่งที่ร้านอาหารริมน้ำเลยจากที่พักที่บังกะโลมาหน่อยนึงนี้ก็จะกินบรรยากาศเนาะค่ะปกติจะนั่งที่ร้านลุงกำนันเนาะค่ะพี่น้องคะปกติวิไลกับพ่อใหญ่จะนั่งที่ร้านลุงกำนันวันนี้มากินบรรยากาศตรงนี้ค่ะเป็นร้านอาหารอยู่ริมทะเลเหมือนกันแต่ว่าบรรยากาศเขาดีค่ะ
Warum nicht unter? Mann.
พูนพ่อใหญ่นางอยู่พุ่นค่ะพี่น้องค่ะพุ่นพ่อใหญ่นางอยู่พุ่น ตรงนั้นวิไลครั้งที่แล้ววิไลเคยมานั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องอยู่ตรงโขดหินนั่นนะคะพี่น้องคะมันก็จะมีอ่าเป็นหลังคาเล็กๆที่ให้อ่านักท่องเที่ยวพักหรือว่านักท่องเที่ยวอ่าอาศัยร่มแล้วก็เล่นน้ำตรงหาดนี่เนาะค่ะแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนพี่น้องคะนั่นละเพิ่นก็จะมีทางลงแล้วค่ะทางลงไปนะคะทางเดินลงไปเป็นบันไดอ่าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นบันไดลงไปสู่หาดค่ะแต่โซนนี้ตรงนี้ข้างบนนี้เนาะค่ะก็จะเป็นร้านอาหารพี่น้องคะ มานั่งกินบรรยากาศค่ะพี่น้องคะ สั่งอีหยัง <laughs> ถามว่าไงว่าสั่งอีหยังวัดว่าซั่นว่า มาจะสเก็ตเลย <laughs> ลืมกระ
ปุ๊กพริกมากพี่น้องคะ อาหารจานพิเศษคือพริกหั่น <laughs> นี่คือยำอ่าเขาเอิ้นยำยำเห็ดรวมเนาะค่ะพี่น้องคะได้ยำเห็ดรวมแล้วก็ของพ่อใหญ่ก็อ่าเป็นมัสมั่นอ่าอินเดียมัสมั่นเป็นมัสมั่นไก่เนาะค่ะของที่ชอบของพ่อใหญ่ก็คือมัสมั่นไก่นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับพ่อใหญ่ <laughs> บ่ได้ปเอา พริกอยู่บังกะโลมานะคะพี่น้องคะเพราะว่าพากันขี่มอไซค์รอบก่อนแล้วก็ บ่พากันอ่าได้พกพริกนะคะก็เลยขอที่ร้าน แต่ว่าครั้งเดียวไม่พอเดี๋ยวเราก็ขออีกค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ข้าวสวยอ่ะ Guten Appetit ไหมชา
หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็ได้เวลา drink กันค่ะพี่น้องคะเกิดได้ง่ายมากหรือว่าคบฝรั่งมาสิบหกปีเว้าซะซื่อๆพี่น้อง วิไลบ่เคยกินค็อกเทลเลยจักเทื่อวิไลข้อหมูข้อหมาวิไลกินแต่เบียร์หรือว่ากินแต่เหล้าเนาะค่ะบัดนี้พ่อใหญ่เลยว่าวิไลสั่งอ่าค็อกเทลดื่มแน่มันเป็นอ่าสำหรับแม่ยิ่งแม่ยิ่งได้เป็นค็อกเทลหนุ่มๆสำหรับผู้หญิงว่าซั่นว่า โอ้ยสุดท้ายกับพ่อใหญ่กินผู้เดียวล่ะค่ะดื่มผู้เดียวท้ายท้ายสุดก็เป็นเหล้าล่ะค่ะดื่มผู้เดียวพี่น้องค่ะได้เวลาแล้วค่ะฝนก็จะไล่ดากมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะพากันเดินกันเรียบร้อยแล้วก็สิได้เวลากลับบ้านพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ